Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ผู้ที่มีลายมือ ลายเส้นใจตกร่องนิ้วกันนะคะ หลายๆคนที่มีเส้นใจนะคะที่ยาวถือว่าดีค่ะ นั่นหมายถึงเป็นคนที่มีความอดทน มีความเข้มแข็ง มีความหนักแน่นนะคะ ถ้าเส้นใจไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้เป็นโซ่ ไม่ได้มีเกาะ หรือไม่ได้ขาดนะคะ ก็บ่งบอกว่าคุณภาพในเรื่องของจิตใจ ความเข้มแข็ง ความอดทนนะคะ แล้วก็ดวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่มีเส้นใจที่ตกร่องนิ้วระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ นั่นก็จะมีความหมายอีกความหมายหนึ่งค่ะ สำหรับคนที่มีเส้นใจนะคะ ตกร่องแบบในตัวอย่างนี้นะคะ นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่มีเหตุมีผลใจคอหนักแน่นนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับขนาดว่ามาก แต่ถ้าเป็นตำราไทยนะคะ หลายๆตำรา ก็จะบอกว่าเป็นคนที่ฟุ่มเฟือยใช้จ่ายเก่งนะคะ แต่ถ้าเป็นสำหรับตำราของทางแถบยุโรปนะคะ ซึ่งจะเน้นในเรื่องของบุคลิกภาพนิสัยใจคอ เขาก็จะบอกว่าถ้าคนที่มีเส้นใจนะคะ ตกร่องนิ้วระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางนั้น เขาจะเป็นคนที่มีความอดทนใจคอหนักแน่น แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ในการวิเคราะห์ลายมือของคนคนนี้ นอกจากเส้นใจที่จะเป็นแบบนี้แล้ว เป็นคนมีเหตุมีผลแล้วนะคะ เราจะมาดูค่ะว่าเส้นอื่นๆของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เส้นชีวิตของเขาปกติดีค่ะนะคะ ตรงปลายแยกออกมาแบบนี้นะคะ ก็ชีวิตราบรื่นดีนะคะ ถ้าเส้นชีวิตไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีเกาะ ไม่ได้มีโซ่นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการขาดของเส้น นั่นก็หมายความว่าการเดินทางของชีวิตเหมือนเดินไปบนถนนที่ราบรื่นราบเรียบ ไม่มีหลุมมีบ่อถนนไม่ได้ขาด ทำให้เขาสามารถที่จะเดินทางบรรลุนะคะ วัตถุประสงค์บรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ ก็หมายถึงการที่มีชีวิตที่ สามารถที่จะเป็นไปตามขั้นตอน ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนอะไรมากมายนัก ทำให้ชีวิตต้องหยุดชะงัก หรือเจอกับอุปสรรคปัญหามากมาย จนทำให้ชีวิตต้องพังทลาย หรือว่า แย่ลงไปได้นะคะ ชีวิตก็ปกติดีค่ะ ส่วนสำหรับเส้นสมองนะคะ เส้นสมองเขาค่อนข้างยาวทีเดียวเลยค่ะ พุ่งมาแบบนี้นะคะสำหรับคนที่มีเส้นสมองยาวนะคะ ยาวเกินนิ้ว ยาวเกินนิ้วนางนะคะ มาล้ำมาถึงใต้โคนนิ้วก้อยแบบนี้ถือได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากค่ะนะคะ ถึงแม้เส้นสมองของเขาจะเป็นเส้นที่คมชัดตรงนะคะ แล้วก็โค้งได้พอดีพอดีแบบนี้นะคะ แต่ด้วยความที่เส้นสมองยาวมาจนถึงเนิน จันทร์นะคะ ก็จะบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะ แล้วก็คิดเยอะ ขี้กังวลนะคะ แล้วก็มีความ วิตกกังวลอะไรที่ไม่สามารถที่จะดึงความคิดของตัวเองให้มันหลุดพ้นจากเรื่องราวหรือว่าปัญหาได้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบ เก็บกดแล้วก็คิดวนไปวนมาอยู่นั่นแหละนะคะ เยอะไปหน่อยเนาะแล้วทีนี้เรามาดูนะคะว่าเขามีเส้น progressive เกิดขึ้นมานะคะ เส้น progressive หรือว่าเราจะเรียกอีกอย่างก็คือเส้นวาสนานั่นแหละค่ะ เกิดขึ้นมาจากเส้นชีวิตนะคะ เส้นนี้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้มาชนกับสมองแบบนี้ เส้น progressive หมายถึงความสำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นช่วงไหนของเส้นชีวิตนะคะ บ่งบอกว่าในแต่ละช่วงวัยช่วงอายุของเจ้าชะตาที่มีเส้น progressive เกิดแบบนี้ เขาจะประสบความสำเร็จ ซึ่งความสำเร็จของคนเรานั้นนะคะ อาจจะหมายถึงการที่มีบ้านเป็นของตัวเอง การที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงทำ การที่ได้รับโชคลาภเงินทองถูกลอตเตอรี่ หรือการที่ได้รับมรดกนะคะ หรือบางคนก็ความสำเร็จก็คือการที่ได้ลูกนะคะ ได้บุตรได้ลูกนั่นเอง สำหรับลายมือนี้นะคะ มีเส้น progressive เกิดขึ้นมาในวัยนี้นะคะ ซึ่งการนับช่วงวัยนะคะ เราก็สามารถที่จะนับได้แบบนี้นะคะ การวัด ช่วงวัยนะคะ ซึ่งเส้นนี้ก็คืออายุประมาณ 28 ปีนะคะ แต่ทีนี้เลยเส้น progressive เลย 28 มานิดหน่อยก็จะประมาณโดยประมาณไม่ได้เป๊ะๆเป็นตัวเลขแบบเป๊ะๆโดยประมาณอาจคลาดเคลื่อนได้ 3-5 ปีนะคะก็จะประมาณ 29 30 31 ได้ เขาก็จะประสบความสำเร็จ เขาอาจจะได้งานที่มั่นคงทำ เขาอาจจะได้บ้าน เขาอาจจะซื้อรถ เขาอาจจะแต่งงาน เขาอาจจะประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ในดวงชะตาของเขาค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูนะคะว่าลายมือของเขาค่อนข้างที่จะสะอาดทีเดียวเลยอะไม่ค่อยมีเส้นอะไรเยอะแยะ นั่นหมายความว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้หยุมหยิมค่ะ ชีวิตไม่ค่อยมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมากมายนักนะคะ ถึงแม้จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะ คิดเยอะหมายถึงแบบอาจจะเป็นคนที่คิดอะไรแล้วใช้เวลาคิดนานนะคะ พินิจพิเคราะห์อยู่นั่นแหละคิดนาน ไม่ตัดสินใจที่จะลงมือทำสักทีก็ได้นะคะ เป็นคนค่อนข้างที่จะคิดเยอะ แต่การที่เขาเป็นคนที่มีลายมือที่มันเกลี้ยงๆแบบนี้ไม่ค่อยมีเส้นหยุมหยิมอะไรมาก ก็หมายความว่าเขาก็เป็นคนไม่ได้แบบว่า วิตกจริตนะคะ หรือว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยอุปสรรคขลุกขลักปัญหาอะไรมากวนมากนัก แล้วก็สุขภาพร่างกายก็ไม่เป็นโรค เรียกว่าไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้ เพราะสำหรับคนที่ลายมือหยุงหยิงยุกยิกเยอะแยะนะคะ เหมือนงูลอกคราบเนี่ยนะคะ เขามีแนวโน้มว่าเขาจะเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ เพราะว่าการเป็นภูมิแพ้เนี่ยอาการจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้จะมีความวิตกกังวลกลัวไปหมด กลัวจะแพ้นู่นแพ้นี่นะคะ กลัวที่จะเกิดอาการป่วยเพราะภูมิแพ้ขึ้นมาแล้วเกิดความลำบากนะคะ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าเขาจะมีเส้นที่มันแปลกนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็โค้งไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยว นี่ อันนี้คือเส้นแปลกๆนะคะ เส้นที่ขึ้นมาแบบนี้แล้วพุ่งไปนะคะ ถ้าเส้นนี้พุ่งไปตรงใต้ฐานนิ้วก้อย เรียกว่าเส้นพุธนะคะ แต่ถ้าตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมาหยุดตรงนี้แล้วอยู่ใต้ นิ้วนางซึ่งเป็นเนินอาทิตย์ ก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นเส้นอาทิตย์ได้ ซึ่งเส้นอาทิตย์เนินอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นอิทธิพลของ ชื่อเสียง อำนาจ บารมี และเงินทอง แต่ทีนี้เส้นเนี้ย โค้งมาแล้วก็มาหยุดตรงนี้นะคะ ไม่พ้นเส้นสมอง แต่มาหยุดเอาบริเวณกลางรอยบุ๋มของฝ่ามือหรือว่าที่ราบอังคารหรือที่ราบแห่งความลำบาก ก็หมายความว่าการที่จะ มีชื่อเสียง มีเงินทอง หรือมียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ก็จะ เจอกับความลำบากนะคะ ค่อนข้างที่จะยากลำบากในการที่จะก้าวขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงได้นะคะ แล้วจะเห็นได้ว่าเขา แทบจะหาเส้นวาสนาไม่เจอเลยอะนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีวาสนานะคะ บางครั้งเส้นวาสนาเนี่ยคือเส้นการงานเส้นการหาเงินเนี่ยอาจจะแทนได้ด้วยเส้นอาทิตย์ค่ะ เขามีเส้นอาทิตย์ตรงนี้ แล้วเขาก็มีเส้นอาทิตย์มาจากตรงนี้ด้วยนะคะ แต่เส้นอาทิตย์ของเขานั้นมันไม่ตรง มันโค้งๆแต่มันก็จะเป็นลักษณะ V Victory ได้ นั่นก็หมายความว่าเขาก็จะมีอาชีพการงานที่ดีนะคะ มีแหล่งรายได้มีเงินเข้ามานะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อเจ้าชะตามากนัก เพราะมันไม่สวยนะคะ เส้นอาทิตย์มันไม่สวย แต่มันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมาย แค่มันโค้งเท่านั้นเองนะคะ มัน มันเป็นลักษณะแบบนี้กับแบบนี้นะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าอาชีพการงานของเขานั้น เขาก็สามารถที่จะทำอาชีพที่มีความมั่นคงได้ มีชื่อเสียงได้ แต่อาจจะต้องลำบากลำบนหน่อย ในการที่จะเกิดความก้าวหน้าในอาชีพการงาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนต่างๆ อาจจะมีติดขัด มีเสียชื่อเสียงบ้าง มีความลำบากลำบนกว่าจะไต่เต้า เจ้านายไม่ค่อยสนับสนุน ไม่ค่อยเห็นผลงานนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วทีนี้เรามาดูนะคะว่าเขาก็จะมีเส้นตรงนี้ออกมาแบบนี้นะคะ มีเส้นแบบนี้มานะคะ เส้นตรงนี้คือเส้นเดินทางนะคะ เป็นเส้นการต่างประเทศได้ เป็นเส้นที่มีรายได้จากต่างประเทศได้ เป็นเส้นที่เกี่ยวข้องกับการที่จะไป ทำงานในต่างประเทศ หรือไปอยู่อาศัยที่ต่างประเทศ หรือเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงการมีสัญชาตญาณที่ดี มีซิกเซนส์ มีสัมผัสที่6มีในเรื่องของ ความครีเอทีฟจินตนาการต่างๆนะคะ ดังนั้นลายมือนี้น่าจะเป็นลายมือของคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจการค้าการขายนะคะ และก็ไม่ได้ทำงานที่อาจจะเป็นงานที่มั่นคง แต่อาจจะเป็นงานที่เกิดมาจากการรับจ้าง การขายฝัน การขายความคิดสร้างสรรค์ การขายไอเดียนะคะ ทำงานเป็น ฟรีแลนซ์นะคะ มีรายได้เข้ามาเป็นจ็อบ เป็นจ็อบ เป็นแบบบางครั้งนะคะ เป็นก้อนๆ เป็นบางครั้งได้นะคะ ซึ่งรายได้ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีนะ เข้ามาก็เป็นกอบเป็นกำเยอะ อาจจะเป็นหลักหมื่น หลักแสนได้นะคะ แต่ถามว่าลายมือนี้ร่ำรวยไหมนะคะ เป็นลายมือที่ไม่ได้บ่งบอกว่ามีเส้นที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวยอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าลายมือที่จะร่ำรวยได้นั้นจะต้องมีเส้นสำคัญสำคัญนะคะ ที่บ่งบอกถึงความร่ำรวยนั่นก็คือมี ลักษณะของเส้นวาสนานะคะ เส้นวาสนาจะมาเป็น แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ จะมาแบบนี้ก็ได้ จะมาแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะต้องมีเส้นพุธนะคะ เส้นพุธขึ้นมาตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเส้นอาทิตย์ที่สวยงามนะคะ เส้นอาทิตย์ที่สวยงามตั้งขึ้นไปแบบนี้ ถึงจะเป็นคนที่มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้นะคะ ร่ำรวยแบบ มีเงินเป็นล้านได้นะคะ ฐานะดี มีทรัพย์สินเงินทองได้ ก็จะต้องมีเส้นสำคัญสำคัญที่เด่นชัดแบบนี้นะคะ แต่ด้วยการที่ลายมือเนี้ยนะคะ มีเส้นไม่ค่อยเยอะ แล้วก็เป็นเส้นที่ไม่ได้ค่อยสวยมากนักนะคะ จึงบ่งบอกว่าเขาก็จะมีรายได้เข้ามาเป็นจ็อบเป็นจ็อบเป็นงานนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ เพราะว่าเขามี money นะคะ money line เนี่ยค่อนข้างเยอะตรงนี้นะคะ เป็นเส้น money line ออกมาแบบนี้ ก็หาเงินเก่งนะคะ เงินเข้ามืออยู่เรื่อยๆ เงินทองไม่ค่อยขาดมือ แล้วก็มีเส้นบางๆที่เป็นเส้นของการอุปถัมภ์เกิดขึ้นมา ก็มีคนคอยช่วยคอยอุปถัมภ์ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ความกว้างของฝ่ามือนะคะ จะมีความกว้างเนี่ยมากกว่าความยาวของนิ้วนะคะ นิ้วแบบ index finger หรือว่านิ้วกลาง หรือว่านิ้วที่มาจากเนินเสาแบบนี้นะคะ หมายความว่าเขาเป็นคนที่ ออกแรงลงมือทำมากกว่าที่จะมานั่งคิดมานั่งวางแผนหรือใช้สมอง เป็นคนที่ใช้ร่างกายมากกว่าสมองนั่นเอง และการที่เขามีนิ้วก้อยที่ค่อนข้างสั้นๆนะคะ สั้นกว่านิ้ว ข้อแรกของ นิ้วนางนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาจะค่อนข้างสั้นทีเดียวเลยอะนิ้วก้อยของเขาอะนะคะ ก็จะบ่งบอกว่าเขาเป็นคนขี้อาย เขาเป็นคนที่ถึงแม้จะเก่ง แต่เขาก็ไม่ชอบโปรโมตตัวเองนะคะ ไม่ชอบที่จะออกมา แสดงให้คนอื่นรู้ว่าเขาเก่งเขารู้เยอะนะคะ เขามีความสามารถอะไร เขาค่อนข้างเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว แล้วก็มีโซนที่เป็น safe zone ของตัวเอง ไม่ค่อยที่จะชอบที่จะเข้าสังคมนะคะ ไม่ค่อยที่จะกระตือรือร้นที่อยากจะร่ำรวยหรือสร้างฐานะให้มันก้าวหน้านะคะ เขาชอบชีวิตแบบส่วนตัวชีวิตแบบธรรมดาสบายๆ แล้วก็การหาเงินของเขาอาจจะเป็นประเภทแค่พออยู่พอกินค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot พยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ